สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรที่ทำการสถานกงสุลกิตติมศักดิ์ ณ เมืองอินสบรุก สาธารณรัฐออสเตรีย
วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐออสเตรีย ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรที่ทำการสถานกงสุลกิตติมศักดิ์ ณ เมืองอินสบรุก นายคริสตอฟ สวารอฟสกี้ กงสุลกิตติมศักดิ์ ณ เมืองอินสบรุก และภริยา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สำนักงานสถานกงสุลแห่งนี้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีภารกิจหลักคือ เป็นตัวแทนประเทศไทยในรัฐทิโรล ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจการค้า วัฒนธรรม รวมถึงภารกิจด้านกงสุล และการคุ้มครองดูแลคนไทยที่อาศัยอยู่ในรัฐทิโรล ซึ่งมีอยู่มากกว่า ห้าร้อย คน ปัจจุบันมีนายคริสตอฟ สวารอฟสกี้ ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งกงสุลกิตติมศักดิ์ณเมืองอินสบรุก จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันการตรวจคัดกรองด้านเวชศาสตร์แห่งออสเตรีย หรือ เอ ดี เอส ไอ ทรงฟังผู้บริหารสถาบัน กราบบังคมทูลความเป็นมาและการดำเนินงานของสถาบัน เสร็จแล้วได้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการเพื่อจำแนกและวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของสารในสมุนไพร และห้องปฏิบัติการการเพาะเนื้อเยื่อเซลล์ของมนุษย์ เพื่อใช้ในการศึกษาปฏิกิริยาของสารประกอบทางเคมีที่มีต่อเซลล์ของมนุษย์ สถาบันการตรวจคัดกรองด้านเวชศาสตร์แห่งออสเตรียเป็นหน่วยงานค้นคว้าวิจัยด้านเวชศาสตร์สังกัดมหาวิทยาลัยอินสบรูคตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีหน้าที่ทำการวิจัยองค์ประกอบทางเคมีของสมุนไพรชนิดต่างๆและศึกษาปฏิกิริยาที่มีผลต่อเซลล์ของมนุษย์เพื่อประโยชน์ในการผลิตยารักษาโรคอาหารเสริมและเครื่องสำอางต่างๆ ปัจจุบัน เอ ดี เอส ไอ มีความร่วมมือทางวิชาการกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยรังสิตส่งนักศึกษาและอาจารย์มาศึกษาในระดับปริญญาเอกและทำงานวิจัยร่วมกัน เรื่องสมุนไพรประเทศไทยมีอยู่มากแต่ยังไม่มีการวิจัยให้แน่ชัดไม่มีการจัดแยกสารที่ใช้รักษาโรควิธีการยังไม่เป็นระบบแต่ไทยมีตำรายาสมุนไพรดีๆอยู่มากซึ่งใช้ศึกษาหาความรู้และรักษาโรคได้ผลจึงควรที่จะส่งเสริมและพัฒนาวิชาความรู้ทางด้านสมุนไพรไทยให้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปภัตตาคารออโตบูกพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายทรงศักดิ์สายเชื้อเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาถวายพระกรยาหารค่ำในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐออสเตรีย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองอินสบรุกรัฐทิโรลสาธารณรัฐออสเตรีย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณเจรัตนตั้งตระกูลและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ